ต้องไปเบิ้งสถานที่ตัวจริงเนาะเลี้ิงที่ว่าพาเป็นรอบไปดูดอยดอยดอยอยดอยดอยดอ ด้ยเอ่อ,ตตอแต่ว่าทั้งนี้เน่นกะคือหนึ่งมากอะทำไมคขวเราหาเงินผู้เดียวรือว่าหาเงินสองคนซ้ำนออ้ยชอาเาะอกืนงครอบัวะพอแหอืมฮ่าแล้วที่นี่แัมีหลานผู้นึ่งนะครับน้งนนองเป็นไม่ห้างอีกแล้วแล้วก็บ่คคอยสบายพ่อแม่เน,นาะ ประจําโตอ๋อว่าง่ายลูกหัวใจเกี่ยวกับห wow. ัวใจยังงสิบอกเช่นูดีกโดยสวัสดีจะสวัดีดยสบัดี โดยโดยเจ้าือเครื่องก็มขนมนี่แหละไปเข้าไปวันเท่เาั็ไดอันนี้เข่าสารหมอแม่กระสอบเท่าไรนี่นะหกแสนโอ้ข้าไปมาเมืนอ่อนงามจแม่มข้าวเดียวได้ตึงใลูกหลานนี่มาข้าวเดียวนึ่ก็ันนมนะบอ อ้าวพี่น้องหหเ,เลยเนาะเดนกาบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะกาบทักทายสบายดีพอดีว่าอ่าบอตูนเพิ่นว่าทอเมแล้วมีเขตอีกเขตนึงเพิ่นแล้วในน้ำให้ไปไปสั่นวบบนี่แหละทั้งทอเมเพิ่นนี่แหละบอกทั้งบอตูนเพื่อนอะไรซื้อแล้วซื้อยังก่อแม่ซื้อไซน้อซื้อไซน้อลูกๆชาวเราเชื่อแมวซื่อก็ เดี๋ยวเขาไม่เลยน<า>เยลนาะอันว่าคราบบอบครัวพ่นเป็นจังใดแม่แบบใดแน่ครอบครัวพ่นน,นะลูกจะขอยัดถาม,าม,มาานาอมก,อะกะมีหน้าน้อยเดียวบไงว่าเจ้ามีพี่น้องกันแหละชุบาน้องเจ้าเห็ดแลหดแล,ะและกับเราก็ไ่ได้เฮ็ดน้องดูน้อแลวน้องเ็ดหนาโอโดยแต่ว่าทั้งพไซเรานี่บ่มีหน้าเฮ็ด <Đ> อยาละปายกนซางนะลูกบันหัวเมืองเมืองหัวจะปื้นี่เหโโดยโดยีด <amino S 2> ด่เจ้าขึ้นกางขึ้นไปทีมันอยู่ผามันก็จะเอาวันยางโอมเอาไย่างับตูกันหัซาโดยยูพ่นเน่ยเป็นเป็นดินเจ้าก็แม่ดินเราเองดินเราเองเราชื้อกื้อไม่นี่นะอาจะซื้อไหมอืม โดยแล้วเป็นสร้างพ่อเมะเป็นสร้างก็สร้างสร้างเฮเทือนนี่นะแม,ม,ม่นอ่ดยสมมุติว่าคือซุบลูกเข้าไปในเพิ่นเสิใหตุลูกทายยี่บ๊อคิดว่าโดยคือเขอนา,าน้ำจํำปลาในเพิ่นบ่มีกินนะแม,ม,ม่นาะบ่มี่นะ <ม>อ่าคืออ่าครอบครัวพ่อมเนาะแบบว่าผัวเมียมีน้ำกันอ๋อโดยโดยเออมี่มีอห่มีคนนึงนางแวมัมไม่กิวแล้วนงแมนคือว่้ับโดย,โดย,โดย บ๊อบบางเทือไปแล้วก็แบบว่าอยากไปเบิ้งเห็นะบางเทือยอะไรก็โอ้ยแม่ผู้พิพากษโดยสบายดีแม่ผู้ชื่อเลขไม่นั่นนี่ได้เออสมมติว่าลูกสมมติว่าลูกซอยนี่ผู้ศิบเอาเงินไปซื้อเลขบัดสบายละแม่ใส่หลังไหนได้ดีน่ะ บบโอ้อันห้างห้างนี่อบออันนั้นแหละมีพยางค์คอีแม่อยู่กับไผรแม่อยู่กับใคอยู่กับคน<ห>บ่เต็มลอยลูกบ่เต็มลอยนี่คือคนหาซิบหาซิบโอ้ยให้ได้ไปหาลคนเป็ดเขาเลยกะแม่บ่มีเงินเลยกะคอได้หาซิบกินน,นี<อ>่น้ำหลวงอ๋อดูดอย่างอยู่ยัางมื่างเฮือนก็บ่มีบอลอยู่ลูกเอ้ยถาถุช่วยแม่ดกีก่อนลูกดูดินแม่เองบ่น,นั่นน่ะ ปูยาตแล้วกะใครเขาเด้สองแสนสามแสนตกีองสสามบาทนี่ได้สามแสนทวนสามแสนกีบนี่โดยหนักแล้วก็ปูยาไตแล้วก็แคว่าได้ยันทีเราเผื่อชื่อยูชื่อกินเลยเขาปูปลาโดยคูเป้ได้ลูกแม่แม่ปเห็ดหน้าบ่เฮ็หนากรบเกุ้มไปเฮ็นาเขาไปใส่ํำเพลิน บูกลมกินอึดข้าวคูไปลูกโดยโดยเดี๋ยวเขาออกมาจะพูดเนี่ยเขาทำไมเนั่นเขาสิเรียข้าไปเด้อโดยเฮือนั่นน่ะเนาะหลังอันห้างๆนะเนาะเออนั่นแหละอันผพาบัดขาวๆนะเนาะโอ๋อันนี้สาวก็ยังทะเลเยอยู่ฮะโดยโดยจักปีแล้วก็สามชิบีนะน้ำสามสิบปีแล้วดินมันสิคุบอะไรเนาะซีคุบอะไรคอยยังให้ไปเบิ่งอันคางเกลือนั่นก็เมื่อวาหารในโถฉลุเอ้ย์บ่ ยังมางเผื่อในลูกช,โย,ยกยชโยนใช่มางลยชโยในช้บ่แม่อ้วนชื่อไม่เช่นกับ,บม่มีเงินนะแม่อันว่าอันลูกและลูกอยู่ไซลูกนะลูกอยู่หน้าเพืแ่แหละบ่มีดิกอยู่แล้วเอาไปอยู่หน้าบอลอ,อันเ<อ>พื่อนลูกและอันมีน้องสะเจาไปอันก็น้องไพ่คอยเหมียวไว้อ๋อ,อที่ว่าชุมพ่ว่าสิไปไทยช่วยเหลือแล้วตอนนั้นแหละแล้วว่าเราบ่ห้ยเราบ่ห้ช่วยเหลือนะบ่คนบ่เต็มรอยคนบ่เต็มรอยคนบ่เต็มรอยตกี่มันเป็นบาท โดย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 โอเคโอเคโดยเออเคลื่อนดอกไปสัตว์ดอกเคลื่อนดอกไสตดอกอันวะแม่แล้มีอย่างอันนี้เนี่ยโมตูนแล้วขายอย่างน่นี่ข้าวต้มขนุ่ม มีหลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะเอ่อโดยครบวงจรมักพริกปลาแดกแป้งนัวครบสุดเลยเอาขนมแฮกนี่บ่ไปให้ไอ้กึ้มันกินมันจะเงินว่านั่นเบิร์ดแน่เอาไปใหเย็นๆข้อด้วยากาศนะอากาศให้เย็นอยู่แบบเจ็บอเน่ไปเอาอันนั้นมาให้ก่อนเนี่ยไปอันนั้นอันนั้นอันนั้นผู้อันเอลซีเอลซีวะโดยเอลซีค่ะเอลซีเอลซี ด้ยเออยสามกองอะเจ้าออกกองหนึ่งวะขาดกองหนึ่งอ่าพอแล้วคนคนละกองกับพ่อฮะน่ะอะซื้อซอยแม่แล้วก่อนเอาเอ้ยยังนี่เอายังอีกตอจะดีบ่ฮะต่อจะดีบ่ไม่ซื้อไปเอามาแจกน้องๆบุยออื่นซะไปะมันเนาะโดยอันนี้ไปให้ทั้งไอ้กึ่งทั้งที่ไอ้ ใช้ล ok no ah. ุงหวจกมากเงินน oh. oh. yeah, er> really. ่ะว yeah. ่าจังซี่ได้่าใส่มวยนี่ได้ใส่มวยนี่มันใส่เรื่อยลลยมันบวายได้เส่ะโอ้สูตรดั้งเดิมเอาปท่านไปให้ทั้งอันเือเพื่อนเลยสูตรดั้งเดิมฟังข้าะว่ากับตกใจเหอนด้สูตรดั้งเดิมเอาขอบเจอลายข้างขอยูสี่สิบพันนะอันนี้ นี่เราถามเพิ่งทั้งแม่แล้วอีกหนึ่่งอันนี้นี่คือมันบ้านเพิ่งอยู่บ้านยังก่อนแม่มาบ้านบ้านบ้านหัวเมืองเนาะมองอันว่าตรงข้ามกับเพื่อนแม่หมอที่เป่าคนหันบ่แม่แม่นบ่อโอ้ด้วยด้วยเพราะว่าเขาเคยช่วยเหลือน้องคนหนึ่งเพิ่นเป็นนั้นว่าอยังโรคอัน ล้มชักบนตอนนั้นอยู่นเ้วลเ้าแะบกผ้าไหนอ่คนเดียวกันบ้างอ๋อเพือนลูกหนึงเหมนลูกบ่ไห้อันนั้นอีหล่าผ้าอีหลาผ้าเราอยู่บ้านโถผุอีนงนั่นแหละเขาไปรักษาอยู่พังไทยบ่ชื่อชื่อชื่อแมวบ่ลูกสาวแมวแมวโอ้ พ่อเศร้าใจแ่ได้เป็น่น้องแมววน่องแมน่ะเป็นมิยิ่งผู้ชายสิพ่นเป็นมียิ่งผู้สาวน้องพ่นสติดีบ่หรือว่าองอชื่อนางแมวนี่ยังเป็นแค่แมวผัวอายุประมาณจักปีแม่ โดยอยู่อยู่แค้มขัวฟังทางนั้นฟังทางเฮ้านี่เนาะขึ้นไปฟังนั่นโอ้ดยโดยเนาะน้องเพิ่นมาาน่ะอันน้องเพิ่นมาเห็ดเวียกอยู่ในในเมืองนี่บอน้องเพิม่ะโดยอ๋อ คือบางเทือกแปลว่าข้าไปบางเทือบออาจจะสิบ่ได้สิ่งหญ่กัแบบเป็นเข่าเปนน้ำส่วนมันเท่าทุกไปสินะโดยเป็เข่าไปนนโดยั้งต้เมย์แล้วก็ว่านัมปรตูกับลายมืออะไรไมดเนื่องจากว่าบตูกับคาเห็ดเพื่อนตู้ยูุคปียุ่กิเลยยังบท่นได้เข่าไปบง นี่่่่้าาาก็งัพื้นฐานแล้วนะตอนแรกนะเราเป็นค้นมันนะแม่บ้านหลุมไส้นี่เนาะอ๋อเดี๋ยวเร่าง่ายจากนี้ไปยูพุนไปซื้อที่ยูพุนพ่อแม่เราเจ้าเขาไปนี่ตอนอันเมืองนี่เป็นโตเป็นี้ดอยแ้วแหละเขาไปอันแล้วขันเม้อเลยในหลกมโดยแม่มัน Rồi มันอยู่นํากันยากน้อคนต่างมีวน้องว่าแบบพี่น้องก็บ่ซือกันมันมันครอบครัวใหมันได้เด้แม่ไปด้ไปสิดินอยู่นไปเริ่มต้นใหม่อยู่นอยู่ป่าเาเนาะ น่าสนใจได้พี่น้องครับแบบว่าู่ในปลาเราคี่ว่าเป็นคนที่ว่าเปันคนหนึ่งแล้วหมายความว่าเราคนดูคนมันแต่ด้วยนี่น้องแม่เนาะเราเ็ปาก่ได้ยลกไปหาลจัแล้วบ้าเก่มันกบะคุน่มันลายขดยแต่ว่าเรื่องมาเพิ่นชีให้เขาทายดูบวห้ยทายี่ก็ว่าอีเรื่องนึงตัวนึงกันอยู่ปดกเขาไหายทายเขาก็บมมทา่น่อะไรเลยรนเ่ย

แต่ลูกแต่ลูกแล้วคนหนึ่งนะแล้วแเลูกแล้วบ่ค่อยบ่ค่อยเต็มประเด็มเปนบาคนนะพอเป็นโลกพอปติดโตเนีมีปยัดติโตาวเบ่ลกอเไปแล้วก็มันก็มเงินไปเบดเงินตัวนั้นเราก็แห้งแหละรักษาลูก หาเงินมาได้กับแจ็คกันเลชื่อเก่าชื่อน้าแจ็คกันยชนักจารุ่นะบงคนายงานโบรอยากไรเดท้งออกอนไ่าไงว่าในครอบครัว้เลาเหรอยังอวยไ่ไปทำการทำงานในไทยทำเนาะหมาคนยังอยู่ในบ้านบั็นสุขคนเลยลนบากเลยแว่าอยู่บ้านเาก็ตาต่างทีบบากินเขได้ยงสีไปมือนะตาได้ได้กับล์ัเนาะ โดยอันเ็กน้อยชิสองชิสามเนี่เป็นมิญิงหรือเป็นบูชาย้บูชายเบิดสองโอ้ว่าง่ายว่าเอื้อยสองคนน่ะเป็นมิญิงเบิดแล้วก็น้อยน้อยสองคนนี่เป็นเป็นบูชายเบิร์ดออม่้าันอเนบ่งกินัมากพกระหาบเนาะมาูกันป้า ปาะธานีแบัดอ่าอยู่กับพ่อกับแม่บ่ดนี่ลูกพูดไม่ห่างกันเอ้ยกกเอ้ยก๊ <c oughs> ยก,กมูหน่ะย,ยังบประธาน้มีผัวเนาะแม่หนอยังบ่มีอ๋จอจ่ว่าน้องอันคนรองมาเนี่ยมีผัวแล้วแต่ปะกันอ๋อหมายความเป็นไม่ห้าง <c oughs> หน่อย

ด้วยแต่ว่าทั้งนี้เน่นกะคือหนึ่งมากอะทำไมคขาเราหาเงินผู้เดียวือว่าหาเงินสองคนสัมโนาอ่ฮะแล้วที่นี้บบมีหลานผู้หนึ่งนะครับน้องเป็นแม่ห้างอีกแล้ว แล้วกับบุคคลสบายพ้อมนะแม่เนาะโรคประจำตัวอ๋อว่งโรคหัวใจเกี่ยวกับหัวใจยังสิบอกเือแับวนเออคือสมมติว่าเขาไปพ้อมกันสามคนพี่น้องคนตกใจมันสิบบทเพะแห้งหมดล่ะเฮ้ คันว่าไปเอาเงินเอารถมาขี่ไหน้าตัใจก็ย่าขี่สามปีวิญญาณวะเห็นหน้าตาคือจงคือโจรนี่ยพวกว่าเลยมีแต่ปู้่ายิ่งคนหนึ่งกับผมพี่แม่แล้วหัวพี่น้องเลยเป็นคือโจรด้วยเออเอามีแต่ว่าคันว่าเพาไปสมมติว่าได้การช่วยเหลือเนาะก็ถือว่าแม่แล้วแนะนำนี่ก็ถือว่าได้บุญได้กุศลน้ำกันพี่น้องเลยถือว่าซอย กันไปแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังไม่ได้รับปากันว,ว่าไปเบิ้งแนละม่เบอ่าไม่สช่เป็นแบบดแใดอ่าโดยาาท,ทางเม์เป็นรอบมากกับทว่า,าขาดเคนหลายอย่างเนาะโดยแมนแมนเขาน้าจํำปลาเนนะสมุิวอมชมุดว่มเฮ็ดเบียกมาเมื่อยๆหูมุ้ยเขากินนี่ก็อุ้กขึ้กันนะเนาะเขาเฮ็ดเบี้ยบมาเมื่อยหึงเข่าของท่นานาานี่คือเป็นหนึ่งเขาหน้าเมนตุ่ยันขาได้เดียว เไม่ได้มาถ่ายเบื้องต้นจริงกันแม่แม่ไม่ได้่าถ่ายเบื้องต้นจริงน้องกันคันว่าเขาออกมาแต่พูนทันแล้วก็เข้าไปเบื้องต้นแรงๆเนาะไปตอนแรกผ่นสิบโต๊ะใจบ่เหมือนฉันเตี้ยบ่เจ้าหันหล้าวอะไรแม่นอนนอนลูกนอนอยู่นี่โดยบัานพักนี่เจ้าบ่แม่หนี่ได้เอื้อยหนีบ้านพักอย่งนี้กังว่ากองคำซองโดยโดยมาอยู่นี่ประจำเลยจนว่าคู้จักกันกับเราจนว่า เป็นกันเองบุญโดยบ่บ่ไมีแต่คนดูเล่คนดูเล่่พราะไอ่อย่างว่าอ้ไอ้อยงด้เอชม่อจงไอติ่ดยโอเคสเมยขอบใจหลายหลายแม่เด้อเจ้าอยู่ดีมีแห้งเจ้าโดยเดี๋ยวีเลนข้าไปเบิ้งพี่น้องเลย ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวมือหนาสิขับไปเบิ่งเล้วเดี๋ยวมืออื่นสิขับไปเบิ่งเลขออกพอดีมืออื่นนี่แม่สิอยู่เฮือนบ่บ่เหยาะอีแม่แล้วพี่น้องเอ้ยโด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 ยฮะเขาไปเฮ็ดเบี้ยเขาก่อนเราให้ข้าเจ้ารุดหน้าอยู่สิไปจ่ายเงินข้าเจ้าอยู่โดย โดยโดยอ้อเฮือนแม่แล e ้วหลังนี like ่ด้สมระทนนี okay, like ่น่ะนหลังน yeah, ั่นนะหลังข like ับท้องแรงไปนี่หลังห้างห้างหันแล้ว่าดยอ่าแต่มูนหลายได้เบ่งคนนี่ในแบบนี้มูนหลายมูนหลายแบบนี้นะเอาเอาโดยโอเคเอาประตูน่าสบายดีได้ใช่ไมประตูเนี่ยลนวลเนาะโดยปพี่นุ่มมิตรวเขาเดจเดินทางเข้าไปเรื่องที่เรื่องดินเท่ากอนเนาะพี่นเนาะ อ่าครับออกมาจะพูดเ้วจะเข้าไปเบิ่งทั้งแม่เราอันนีนํำไปเนาะอ่าแนวใดก็ขอบุญขอบคุณในรายพี่น้องอยู่ดีมีแห้งเนอ้อเจ็บจะจนลำําไม่รวยสุขภาพภา,าดไม่แข็งแรงเนะเอาะอยังมันควนยืนสำรับพิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องบายบาย,บายสบายดีเด้อ